ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ วันนี้ก็มาพ้อกันเสาร์วันหยังเสาร์วันอังคารเนาะ
แม่น
เสาร์วันอังคารที่24ปี65ครับ ครับมื้อนี้บ่าวราญพาพี่พาน้องเขาเลาะป่าคือเก่าครับมื้อนี้ก็
เขาหาเห็ดไข่คือเก่าเด้อจ้ะ
แม่นมื้อนี้ก็มาหมายเก่าเด้อครับมื้อนี้เอามา
มาอำเภอเขืองในเนาะ
อำเภอเขืองใน
บ้านสางทอก็จ้ะ
แม่น
อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครับ
ก็มาหาพี่เล็กคือเก่าล่ะจ้ะสองอีสานบ้านแม่เนาะจ้ะ
ครับ ยังวันพ้อกันได้เนาะ
พี่เล็กอยู่อีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่เล็กกำลังขามมาหาจ้ะ
พี่เล็กครับ พี่เล็ก แม่นครับ
ถ้าน้องมากับบ่าวราญเขามาสาจ้ะมื้อนี้ก็เลยบอกพี่เพิ่นว่าเขาก่อนเลยเด้อจ้ะ ตื่นสวย
<laughs> นาฬิกาปลุกแต่ว่าบ่ฮู้เมื่อเลยเนาะมื้อเนาะ
จ้า
สงสัยสิเมื่อยจ้า ครับไปลุ้นไปหาเห็ดกับบ่าวราญกับสาวนงครับ ไปกันเลยครับ ครับมื้อนี้เราก็มารอป่าอีกคือเก่าครับ เข้าไปกัดเก่าครับ มากับพี่เล็กมาพี่เล็กครับ
พี่เล็กมากเลย
พ่อพิษ
อีสานบ้านแม่
เล็ก อีสานบ้านแม่ครับมื้อนี้ก็เลขสองเลขเนาะ <laughs> เลขน้อยกับเลขใหญ่ครับ
เล็กหน่อยก็เล็กใหญ่
ครับ นี่ก็สาวเล็กมักเลาะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่ก็
ตัวกวน
เอ้ยแม่อาจครับตาพิงครับ
เพลงสายรอ
ตาพิงสายเลาะ ป้า
ส่งเพิ่นนะจ้า
ครับ ฝากนำในเด้อครับ เด้อ นี่ก็สองตาพิงสาวเล็กพี่เล็กครับ ไปพี่เล็กเป็นผู้นำทางให้เก้าครับมื้อนี้ หันหมานครับเห็ดไข่ขาวครับ
เอาเลยบ่เนาะบาดนี้
ดอกแรกของเฮา
อุ้ยมาลาขึ้นแน่นแต่
ดินเป็นดินโพนเด้อแต่โพนอยู่แต่ว่าโพนดินทรายเนาะ
จ้า
บ่แม่นดินเหนียว
มาลุ้นมึงเด้อจ้าว่ามื้อนี้ว่าสาวนงกับบ่าวราญสิหมานบ่เนาะ
แม่นสิมาหน่อยมาหลายครับมื้อนี้สิได้เต็มตาคือเมื่อวานบ่มาลุ้นกันยาวๆครับมื้อนี้ อ้าวสาวนงพอแล้วครับ
อยู่นี่จักจูบหาจูมเนาะ
หาจูม
จ้า เสียงพี่เล็กว่า
แม่น
โอ้ยงามเลยเนาะ
ครับ มีเสียงพี่เล็กมาแล้วครับ หาเบิ่งกระตาเอาครับ นี่สาวนงออกกระตามาอีกแล้วมื้อนี้เห็นกระตาบ่ได้เลยครับ
คนมักนะจ้ะ
ครับมันหมานครับ งามเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา มันคือ มักเนาะ
หยาดกันหยาดกันเลยเฮา
เห็ดหอม เห็ดไข่
โอ้ยขามัน
งามเนาะ
งามแฮงนี่
ไข่เห็ดละโงกครับ
โอ้ยไหนละโงกเด้อจ้านี่
ละโงกเหลืองมาจักแบบเนาะ
แม่นเพราะว่า ฉันเป็นละโงกนะจ้ะเวลาเขาพานี่ตรงกลางมันสิเป็นร่องจังซี่เด้อจ้ะ นี่
นี่ละโงกเหลืองครับ
แม่นสีขาวก็สิเป็นร่องแบบนี้เด้อจ้ะ
แม่นครับเป็น
คันเห็ดละงากนั่นเพิ่นสิบ่มีร่องตรงกลางเด้อจ้ะสิตันไปเลยแล้วก็ ดอกเห็ดเพิ่นนี่สิหนักจ้ะคันเป็นเห็ดละโงกนี่ดอกจะเบากว่าเด้อจ้ะ
นะ แม่น
สังเกตง่ายๆเนาะ
แม่น สังเกตเบิ่งดีๆเด้อครับช่วงนี้เพราะว่าเห็ดออกหลายหลากหลาย ชนิดเนาะ
ออกรวมกันมาเลยเนาะจ้ะ
แม่น มีเห็ด
เห็ดละโงกเห็ดละงากปนกันมาจ้ะ
ไข่ถ้าเป็นไข่นี่ครับโด
ต้องระวังที่สุดคือไข่เนาะ
ยเฉพาะเป็นไข่เนาะ
จ้า
เพราะว่าบางคนบ่รู้จักเห็ดครับก็สิเบิ่งยากแน่
คือบ่าวราญกับสาวนงนี่ก็เก็บมาหลายปีก็คุ้นเคยนะจ้ะ
ครับ แม่น
เห็ดละโงกบ่ต้องผ่าเบิ่งจับก็รู้แล้วจ้ะว่าน้ำหนักเพิ่น นี่คือเห็ดละโงกนี่คือเห็ดละงากนะจ้ะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็บ่ได้เห็นบ่เก็บหรอกเนาะเห็ดละงากเนาะ
ครับ แม่น แม่น
ว่าแนมเห็นเราก็รู้แล้วจ้ะ
ครับ ครับไปหากันอีกครับ นี่จุ่มใหญ่ครับ
โอ้ย
ออกจากโพ่นหน่อยครับ โอ้ยขาเนาะ ค่ะ
สมบูรณ์ดีแฮงเด้อจ้ะเห็ดป่านี่
แม่น เอาให้เป็นหอมครับ ดอกงามเลย นี่เห็ดบ่าวราญครับ จุ่มใหญ่เลย
บ่าวราญพ้อแต่ของใหญ่เนาะ
พอของใหญ่ได้มั้ย <laughs> วานมาปานไหนครับ วานมาพอเนี่ยช่วงค่ำครับ มื้อนี้มาร้านสิเอาแต่เช้าเลยมื้อนี้ เห็ดอะไรครับ
แบบนี้อุ้ย
เอา
มีหยังน้อยล่ะกินของสาวเนาะ
ขา เอาของให้ไปจ้า
ดอกเพิ่นแบบงามเลยเด้อจ้ะ
แม่น นี่ เฮ็ดไปจ้ะนี่ทาง
โอ้ยสาวน้องเด้อจ้ะงามๆแนวนี้
<laughs> แม่กับลูกเนาะ
จ้าโอ้ยงามแฮง สุดยอดจ้า สาวน้องอ่างนี่เด้อจ้ะพี่น้องสาวน้องก็ ม่วนแฮงเนาะบ้านเราบ่ค่อยมีเห็ดไข่เด้อจ้ะ
แม่น
โอ้ย
ดอกงามๆเลยครับ
ของสาวน้องเด้อนี่
เมื่อวานสาวนงไปปิ้งตำป่นให้บ่าวราญกินโอ้ย
แซ่บแฮงเนาะ
หอมแห้งครับซึ่ง แซ่บเลยคำเขาใหญ่
แบ่งแม่ใหญ่แน่เนาะ
คุยโอ้ย แซ่บๆบ่ได้กิน
แบ่งแม่ใหญ่แถวบ้านเพิ่นปิ้งนำจ้ะ
แม่น ดอกมันบานแห่งปิ้งหอมเนาะ
จ้าแบบแซ่บเลยเด้อจ้ะเมื่อวาน
นอนถ่าสาวนงเลยครับ
โอ้ยเห็ดบัดนี้มีแต่จุ่มๆเลยจ้ะ
นี่เข้ามาแต่เช้าเลยเนาะ
จ้า
วันนี้มาหอดปลากะ
6 โมงกว่าแล้ว
6 โมง
วานเอามาบ่ายโมงกว่านะ
แม่น มาลุ้นกันเบิ่งนะมื้อนี้สิหมานบ่ครับ ผึ้งเขาน้อยครับ ดอกใหญ่เลยครับ ดอกงามเลยครับ เผิ้งซาลาเปา เผิ้งหอมครับ
จุ่ม เอาสอนกันนะ
อาจจะมีเสียงรถในเด้อครับ เพราะว่าป่าไกลทางเนาะ
จ้า
จูมเพิ่นสาวนุ่ง
อุ้ย ขาแบบอยู่เลย
แดงหนาคือดอกงามเลยครับ อ้าว มาจอดรถกลางทางกับพ้อเห็ดละโงกครับ โอ้ย
จอดรถคุยกับ FC
แม่น พอดีมาพ้อยายมาหาเห็ดคือกันครับ FC หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ นี่แต่ว่าจอดข้างทางครับ พอดีพ้อเป็น FC ครับ พี่น้องเขาก็ไปหาเห็ดด้วยกันครับ แต่ว่าป่าเห็ดเฮานี่สิมีทางผ่ากลางไปเลยครับ นี่ มื้อนี้ก็มากับพี่เล็กคือเก่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่คุณแม่ครับ แม่ FC ครับ มาพ้อกันครับ พี่เล็กเป็นผู้นำทางคือเก่าครับมื้อนี้
โอ้ เพิ่นค้นหาอยู่ เพิ่นค้นหาบ่เป็น
หลังจากกินข้าวเช้ามาแล้วเนาะ
จ้า
ดอกแรกของเฮาครับ งามๆเลยครับ โอ้ ดอกใหญ่
ดอกเดียวแจ่ว แจ่วอิ่มเลยเนาะ
แม่น ใหญ่แฮงครับ แข็งดีเนาะ
จ้า ดอกจุ่มงามเลยนะ
แม่น จุ่มสมบูรณ์ดีแฮงครับ เห็ดเผิ้งเปาครับ
เห็ดเผิ้งเปา เผิ้งตอง เผิ้งหอมนะจ้ะ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ
อันนี้ไต่ใบตองครับ เห็ดไข่เขียวครับ จุ่มงามครับ โอ้ จุ่มงามครับ
โอ้ มันดอกใหม่นะ
เป็นเข็งเลยครับ
เป็นตกใส่เป็นดอกแข็งงามดีแฮงจ้ะ
นี่โครงการคนละครึ่ง
นี่ดอกรุ่นนี้หอมเลยเด้อ เวลาหนูเขาปีเมื่อวานนี้นะ
แม่น นี่ดอกใหญ่ครับ สาวนงกับพ้อคือกันครับ อยู่พุ้นครับ งามเลยครับ สาวนงพ้อเป็นหมู่เลยครับ จูมใหญ่เลยครับ
ขามัน
ขาซ้อนแฮงครับ
เกิดอยู่ในหลุมบ่าวราญก็เห็น
<laughs> เออ เห็ดบ่าวราญเนาะ
โอ้ย นี่แหละ
ดอกงามๆ เลย ดอกในหลุมเพิ่นขุด มันกินนู่นบ่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย แต่มันมีแต่ดอกงามๆ เนาะ
เห็ดตาแหครับ
แกงแซ่บแฮงเด้อจ้ะ
โอ้ย ดอกความงามไหมเนาะ
จ้า มื้อนี้เฮาก็สิเห็นเห็ดหยังก็เก็บไปนำนะจ้ะ
แม่น
เพราะว่าพี่น้องมาหลายแฮงจ้ะ สิรอเอาแต่เห็ดไข่ เฮาก็สิบ่ได้คลิปพี่น้องเบิ่งนะ
แม่น เก็บปนกันไปนี่ล่ะ
จ้า
ตาแหอีกครับ แต่ดอกความงามเลยครับ คือดอกไม้จ้าเนาะ
งามเลยนะ
จูมเบิ่งครับ ดอกงามเลย สองดอกเลยสาวน้อง นี่ไง
ว่าล่ะ ตาดีแท้ ถ้าเราบ่ได้เปิด
เห็ดไข่เฮา
โอ้ โฮมนี่เนาะ หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ เก็บมาโดนแล้วเนาะ
แม่น โฮมนี่ออกหลายเนาะ
จ้า
มีแต่ดอกงามๆ เด้อครับ พี่เล็กเขาก็จักไปทางใดเนาะ
เห็นหน้ากันมาพอเลย
เออ มิดเสียง ดอกเห็ดครับ ดอกเห็ด
โอ้ย ขามันยังอยู่เหลืออยู่เด้นี่
ดอกงาม จูมก็งามครับ
เห็นไปเรื่อยๆ เนาะ ผมนี่คนบ่ค่อยเข้าด้วยเนาะ เพราะบ่เห็นฮอยเขี่ยเนาะ
โซนบ่ทันมีผู้มาปะจ๊ะ โซนนี้จะเป็นโซนของบ่าวลานกับสาวนง
เอ้า
เห็ดไข่ขาวครับ ออกทั้งโพนเลย
เห็ดไข่ขาวหรือว่าเห็ดไข่โพนเนาะ เห็ดไข่แฝดก็มีเนาะ
แม่น ไข่มันมีแต่ดอกคัดสรรอีกแล้วครับ ครับ นี่กะต่าของเฮาใกล้สิเต็มแล้วครับ แต่ดอกงามๆ เลย ไปเลาะอีกครับ
สามดอก ดอกน้อยก็มี ออกมาดูซิเนาะ
กิน กิน โอ้ย แต่ดอกงามๆ เลยเด้อครับ
สุดยอดเลยเนาะ เห็ดเฮาเนาะ
สุดยอดแฮง
ผมเดียวนี่เด้อ แต่เก็บมาจะโดนๆ เพิ่นเนาะ
แม่น วนเวียนอยู่แถว <laughs> อ้อมไปอ้อมมานี่นะครับ ออกทั่วป่าอย่างนี้เนาะ ป่านี่เนาะ
จ้า
โอ้ย
สองดอกเด้นี่บ่าวลาน
เอา
ลูกกับแม่เพิ่น
เอาล้านข้ามไปได้งานนี้ บ่เห็น
เผื่อไปเหยียบหัวเพิ่นเนาะ
แม่น โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เลยครับ
ขายตัว
โอ้ย เนาะ สาวนงอย่าเหยียบแฮง ยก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  โอ้ย บ่าวลานหันมาพ้อสาวนง
เต็มอันเนี้ย โอ้ย
ใครอยู่เหยียบถืกขาเพิ่น
โอ้ย หันสาวนงในส่วนก็ลองเบิ่ง <laughs> บาดเจ็บหลายเติบอยู่เนาะ เป็นว่าล่ะ
แม่น นี่เพิ่น โอ้ย ฮ้องนำมาสั่น อย่าเหยียบพอ อย่าเหยียบพอ
ดันขึ้นมาเลยนะ ดีแฮง
ขาเพิ่นยาวเลยนะ
จ้า ขาซ้ายเนาะ เห็ดเผิ้งขาลายจ้า เห็ดชนิดนี้สิมีขมแหน่เด้อจ้า ต้มน้ำออกเนาะ
แม่น
ต้มน้ำออกค่อยแกงเด้อจ้า แต่ว่าเวลายำกรุบๆ ดีแฮงเด้อจ้านี่
นี่เพิ่นก็
เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดตาแห เห็ดแล้วก็เห็ดเป็นเห็ดกอแดงเนาะ
แม่น
เห็ดแดงหนาแดงหยังสาวนงแยกกะต่าเด้อจ้า บางดอกก็บ่ได้ถ่ายเนาะ
แม่น
เก็บเลยจ้ะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งตั้งแต่เห็ดไข่เนาะหลายเนาะ
เอาเห็ดนาแลครับ งามเลย ยังอีกอยู่ครับ
มางามเพิ่นก็ นาแลหมู่หนึ่งพี่น้อง ออกงามงาม
งามแฮงครับ
กำลังออกใหม่ แกงแซ่บนี่
ดอก
แข็งๆ เลย
แม่น งามแฮง
แสดงว่าเห็ดดินเริ่มออก
เห็ดเป็นเห็ดนาแลเห็ดนี่ครับ
เห็ดนาแล
จูงงามเลยครับ
อุ้ย ขาเป็นว่า
ขายาวๆ เลย
เห็ดสาวน้องมางามปานกัน
โอ้ย พี่เล็กพ้อเห็ดงามนะครับ โอ้ย ดอกใหญ่แฮงครับ ที่กะต่าเห็ดพี่เล็กก็สิเต็มแล้วครับ
เออ ถ้าเห็นเต็ม นี่
งามเลย
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
สวยๆเลยค่ะ เห็ดสาวน้องเห็ดนางงาม โอ้ยเห็ดพี่เล็กกับเห็ดนางงาม
งามคือกัน
เอาร้านเปิดกับยางอยู่แถวนี้แสดงว่ามาบ่ทันฮอด
พี่เล็กพอแล้วครับ อีกนะครับเห็ดไข่ขาวครับ
น้ำ
เห็ดไข่ขาวไข่โพ่นครับ แต่ว่ากินเป็นเห็ดไข่ขาวนี่สิออกหอมกว่าเห็ดไข่เขียวครับ ไข่เขียวก็หอมเหมือนกันแต่ว่าหอมบ่แห้งเท่าไข่ขาว ขอคนบางโพ่นนะครับ
บ่าวร้านเปิดไปตองออกพ่ออีกสองดอกฟังตรงข้าม
เก็บหน่อย
ครับ เก็บหน่อยกันระวังเด้อครับ FC เขาป่าหาเห็ดครับ
ใส่ถุงไม้ถุงมือ
เนี่ยต้องเคลียร์พื้นที่ดีๆก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนใบไม้กระไรครับ สัตว์มีพิษรอบด้านครับ เห็ดออกอยู่เลาะข้างทางเนาะ
พี่น้องย่างกายเนาะเขาในเบิดมาจ้า
พี่น้องมากันย่างเขาในเขาในเลยครับ มองขามอยู่ข้างทางบ่ได้ครับ พอเห็ดเป็นมักโซ่คือกันครับ นี่มันงามแฮงจุ่มเพิ่นครับ เห็ดบ่าวล้านดอกใหญ่เลยครับ
อันมันเห็ดไข่เด้อจ้ะเห็ดบ่าวล้าน
โอ้ยออกอยู่ในแห้งครับ อยู่ใต้เครือ
แต่น้องเอาได้คือเก่า
หกปันไดสาวน้องกระมุนครับ แต่ว่ามันเห็ด อ้าวเห็ดปวกดอกเดียวครับ
ตัวละฝนเนาะ
แม่นดอกงาม
ว่าซะน้องเอาไปน้องเอาไปปิ้งตำจังก็เห็ดไข่เลยเด้อจ้ะ
หอม
แซ่บหอมไปเห็ดกรอบให้มาร้านกินนำ
เอาร้านได้กินแซ่บแห้งครับเห็ดกรอบกรอบนอกนุ่มในสาวน้องปิ้งไว้หลงเกือบไหม้ครับ สาวน้องย่างขามเลยครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศในป่าของเฮามื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มครับ แสงแดดออกมาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาก็มาหาหลายครับมื้อนี้ก็หมานแหน่คุคนครับ แต่เห็ดไข่ล้วนๆเลยครับ เอาครับพี่เล็กคุณพ่อแล้วครับช็อตเด็ด เห็ดละโงกเหลืองครับ
ละโงกเหลืองกำลังจูมงามๆจ้า
สาวนุ่งก็ย่างผ่านไปบางหันแต่ว่าบ่เห็น นี่มันเห็ดสาวเล็กเห็ดอันนั้นเห็ดพี่เล็กครับ
เออเห็ดแม่เล็กเด้อนี่ พี่น้องสาวน้องกระเบาร้านเพิ่นย่างไก่ไปแล้ว
<laughs> บ่าวร้านนี่ก็มั่วครับ เพราะว่ามื้อนี้มาสองเล็กครับ งามๆเลยครับ สาวนงเพิ่นก็พ้ออยู่พุ้นครับ โอ้ย ดอกเห็ดสาวนงครับ
โอ้ย งามเลยบ่าวลานพูน
อยู่ในขี้ดินทรายนะ
ขาเพิ่นอยู่เลย บ่าวลานไปดูถูกปานนั้น
โอ้ย ดูถูก สีคือเป็นขี้ดินทรายแฮงเนาะ
โอ้ย เห็ดพี่เล็กเด้อ
เห็ดพี่เล็กเด้อครับนี่
พี่เล็กว่าเอาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ พี่เล็กพ้อแล้วว่าซั่น
ดอกใหญ่แฮงเนาะ พู้น พี่เล็กเห็นอีกแล้วครับ สามดอก เอา เดี๋ยวไปเอาเห็ดบ่าวลานพ้อก่อนครับ บ่าวลานพ้อไว้ดอกหนึ่งอยู่ โอ้ย แต่จูมงามๆเลยเนาะ
จ้า นี่ไข่ขาวเนาะ
แม่น ไปครับ ไปเอานำพี่เล็กครับ อ้าว นี่ เห็ดพี่เล็กอีกเด้อครับนี่
อีกเด้อจ้านี่
เล็กให้น้องเก็บครับ พี่เล็กว่าพี่เล็กพ้อแล้วว่าซั่น
โอ้ย ดอก
โอ้ย งามๆเลยครับ โอ้ย ออกงามแฮงเนาะ
จ้า งามเลย
สวยมาก
โอ้ เห็ดสาวนงคือดอกใหญ่
สาวนงใหญ่เป็นเจ้าของเด้อจ้ะ
<laughs> ปานผู้เก็บเลยเนาะ
จ้า
นี่ให้พี่เล็กเก็บครับ
ให้เพิ่นเก็บเห็ดละโงกหลายแล้ว อยู่ทางบ้านเพิ่นบ่อึดบ่อยาก
เดี๋ยวให้พี่เล็ก
บ้านแม่เล็กมันอึด เพิ่น
มาลากับสาวนงมาเก็บเห็ดไข่จ้า
บ้านสาวนงบ่มีเห็ดไข่ เพิ่นเอาแต่เห็ดไข่เห็ดละโงก เพิ่นเอาให้แม่เล็ก
ครับ
อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้ะ อุ้ย เอาไปรวมกับหมู่ก่อนนะ
พอดีได้แกงคือกันเลย
ให้ผู้เฒ่าได้ถ้วยหนึ่งพอดี
งามๆเลย
รวมไปเลย งามๆเลยจ้ะ
จ้า นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้เนาะจ้า มีแต่เห็ดคุณภาพเด้อจ้า เห็ดไข่มีแต่ดอกงามๆจ้า
มาในทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า พิกัดของเฮามื้อนี้กะ อบต. สร้างท่อเนาะ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีจ้า กับพี่เล็กเนาะจ้า ช่องอีสานบ้านแม่เนาะจ้า เพิ่นพานำทางมาเนาะจ้า จั่งใดก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เพิ่นแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้า คลิปนี้สาวนงสิมาบอกพี่น้องเด้อจ้า สาวนงสิเล่นเกมกับพี่น้อง ให้พี่น้องเลือกเบิ่ง <laughs> ว่ากะต่าใดกะต่าบ่าวลานกับสาวนงเนาะจ้า แต่ว่าอย่าฟ้าวเข้าไปเบิ่งคลิปน้องเล็กกับคลิปช่องอีสานบ้านแม่เด้อจ้า ช่องตาเพ็งอย่าฟ้าวเข้าไปเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิทายถืกเนาะจ้า <laughs> ไผลงก่อนก็ได้เบิ่งผู้นั้นละเนาะ ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลานกับสาวนงแหน่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งเพื่อสิรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวลานจ้า จั่งพ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ่าวลาน วันนี้บ่าวลานขี้คร้านปิดคลิปเด้อจ้าพี่น้อง ตาเพ็งกับยายอาจ้า
แม่เล็กอีสาน พี่เล็ก บ้านแม่จ้า
บ่าวนี้จ้า น้องเล็กไปไหนล่ะ
น้องเล็กเสีย
โทรศัพท์อยู่ น้องเล็กคุยโทรศัพท์อยู่จ้า จั่งพ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย ขอบคุณพี่เล็กผู้นำทางนะคะ
ค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้า
จ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
จ้า บ๊ายบายค่ะ
ครับ เพียงกับแม่อาครับ
รับมอบกันคือเองเนาะ <laughs> น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะจ้ะ ขอบคุณตาเพ็งหลายๆเด้อจ้ะ กับยายอาจนะจ้ะ
อย่าลืมเข้าไปติดตาม
รับชมช่องตาเพ็งสายเลาะเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะ พี่น้องเฮาซอยกันจ้า
คนบ้านเดียวกันครับ
จ้า ขอบคุณจ้า